สงครามเย็น Cold War เป็นความเห็นต่างของสองแนวคิด โดยฝ่ายโลกเสรีนำโดยสหรัฐอเมริกา กับฝ่ายโลกคอมมิวนิสต์ที่มีสหภาพโซเวียตเป็นผู้นำ สงครามเย็นมีการทำสงครามกันระหว่างชาติมหาอำนาจทั้งสอง แต่ใช้รูปแบบของสงครามตัวแทน Proxy War เช่น สงครามเกาหลี และสงครามเวียดนาม หลังสงครามโลกครั้งที่สอง สหภาพโซเวียตได้ขยายลัทธิคอมมิวนิสต์เข้ามาในยุโรปตะวันออก หลายประเทศตกเป็นบริวารในสมัยครุชชอฟเป็นเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ของสหภาพโซเวียต ส่งผลให้แฮร์รี่ เอส ทรูแมน ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ประกาศวาทะทรูแมน เมื่อวันที่ 12 มีนาคม คริสต์ศักราช 1947 โดยกล่าวว่าจะให้ความช่วยเหลือและคุ้มครองแก่ประเทศเอกราชที่จะถูกลัทธิคอมมิวนิสต์เข้ายึดครอง วาทะนี้ถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามเย็น สหภาพโซเวียตเป็นประเทศแรกของโลกที่ปกครองด้วยระบอบสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ตามแนวคิดคาร์ล มาร์กซ์มาตั้งแต่คริสต์ศักราช 1917 และล่มสลายเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม คริสต์ศักราช 1991 ในสมัยของประธานาธิบดีมิคาเอล กอร์บาชอฟ กอร์บาชอฟพยายามปฏิรูปสหภาพโซเวียตตามนโยบายกลาสนอสคือการเปิดกว้างรับการติดต่อจากโลกภายนอกหลังปิดประเทศอยู่หลังม่านเหล็กมานาน และเปเรสตรอยกาคือการปรับและเปลี่ยนจากสังคมนิยมมาเป็นเสรีนิยมใหม่ Neo Liberalism พร้อมกันนี้กอร์บาชอฟยังยุติการแข่งขันทางด้านอาวุธกับสหรัฐ ซึ่งนโยบายของกอร์บาชอฟนี้เองถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นการสิ้นสุดสงครามเย็นและการล่มสลายของสหภาพโซเวียต เขาเป็นคนที่มีความคิดแบบหัวก้าวหน้า โดยเห็นว่าระบอบคอมมิวนิสต์ควบคุมระบบงานจนไม่มีประสิทธิภาพ ขาดนวัตกรรมใหม่ๆที่จะไปแข่งขันในตลาดโลกได้ เศรษฐกิจในประเทศไม่ขยายตัวจนเกิดวิกฤต เพราะเอางบประมาณไปช่วยเหลือพันธมิตรในทวีปเอเชีย แอฟริกา และอเมริกากลาง
Se reproduc la sol neamurile lingvistice ale navelor noastre.
การแข่งขันกับสหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะพัฒนาอาวุธยุทธศาสตร์ทางอวกาศ
6 august 1961, ora 9 dimineața.
เพื่อแข่งขันกับโครงการ Star Wars ของสหรัฐอเมริกาจนเกิดปัญหาขาดดุลงบประมาณ
2 pornește într-o cursă care va dura 23 de ore.
และประการสุดท้าย ผลพวงจากการปฏิรูปประเทศของสหภาพโซเวียต เป็นการเปิดโอกาสให้ประเทศบริวารอย่างเยอรมนีตะวันออก ฮังการี โปแลนด์ และเชโกสโลวาเกีย เริ่มปฏิรูปประเทศให้เป็นประชาธิปไตย และเริ่มเคลื่อนไหวแยกตัวออกจากสหภาพโซเวียต ซึ่งทางสหภาพโซเวียตก็ไม่ได้ดำเนินนโยบายแทรกแซงแต่อย่างใด เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในยุโรปตะวันออกได้ส่งผลให้รัฐต่างๆในสหภาพโซเวียตเคลื่อนไหวเพื่อแยกตัวเป็นเอกราช ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากบอริส เยลซิน คู่แข่งทางการเมืองคนสำคัญของนายกอร์บาชอฟ แม้ว่ากอร์บาชอฟจะพยายามหาทางออกในการเคลื่อนไหวในคราวนี้ ด้วยการจัดทำสนธิสัญญาสหภาพใหม่ New Treaty of the Union โดยเป็นการเพิ่มอำนาจในการปกครองตนเองให้แก่รัฐต่างๆในสหภาพโซเวียต เพื่อชักจูงไม่ให้รัฐเหล่านั้นแยกตัวเป็นเอกราช
Модернизация может быть осуществима только при условии,
อย่างไรก็ตาม สนธิสัญญาใหม่ฉบับนี้ไม่ได้รับการตอบรับจากรัฐต่างๆ อีกทั้งคะแนนนิยมของนายกอร์บาชอฟก็ลดลงเป็นอย่างมาก จากความล้มเหลวในการปฏิรูปเศรษฐกิจของสหภาพโซเวียต ในเดือนสิงหาคม คริสต์ศักราช 1991 กองทัพและกลุ่มคอมมิวนิสต์หัวอนุรักษ์ได้กระทำการรัฐประหารขึ้น แต่ไม่สำเร็จ เพราะชาวรัสเซียซึ่งมีนายเยลซินเป็นแกนนำได้ลุกขึ้นมาต่อต้านการรัฐประหารในครั้งนี้ หลังเหตุการณ์ในคราวนี้ นายเยลซิน ซึ่งเป็นประธานาธิบดีของสหพันธรัฐรัสเซีย ได้ประกาศแยกตัวออกจากสหภาพโซเวียต และทำให้เขากลายเป็นบุคคลที่มีบทบาท และอำนาจทางการเมืองเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ นายเยลซินยังได้ทำข้อตกลงกับผู้นำยูเครนและเบลารุส เพื่อจัดตั้งเครือรัฐเอกราช Commonwealth of Independent States หรือ CIS ในวันที่ 8 ธันวาคม คริสต์ศักราช 1991 เครือรัฐเอกราชได้แก่ รัสเซีย อาร์เมเนีย เบลารุส คาซัคสถาน คีร์กิสถาน ทาจิกิสถาน ยูเครน อาเซอร์ไบจาน มอลโดวา อุซเบกิสถาน และเติร์กเมนิสถาน โดยกลุ่มประเทศสมาชิกในเครือรัฐเอกราช ได้ออกคำประกาศ Alma Ata Declaration ว่าประเทศทั้ง 11 ประเทศในเครือรัฐเอกราช เป็นผู้สืบสิทธิของสหภาพโซเวียต คำประกาศนี้นำไปสู่การล่มสลายของสหภาพโซเวียต ต่อมาในวันที่ 25 ธันวาคม คริสต์ศักราช 1991 นายกอร์บาชอฟก็ได้ลาออกจากตำแหน่งประธานาธิบดีของสหภาพโซเวียต สหภาพโซเวียตรัสเซียอยู่ภายใต้ระบอบคอมมิวนิสต์ 74 ปี คริสต์ศักราช 1917 ถึง 1991 ได้สร้างปรากฏการณ์ทางด้านการเมือง ทั้งภายในและระหว่างประเทศในช่วงยุคสงครามเย็นตลอด 44 ปี คริสต์ศักราช 1947 ถึง 1991 อย่างที่โลกไม่เคยมีมาก่อน แม้ว่าการสิ้นสุดของสหภาพโซเวียตทำให้ปัจจัยแห่งสงครามเย็นสิ้นสุดลง การครอบงำสังคมโลกด้วยระบบสองขั้วอำนาจ ไบโพลาริตี้ ก็ไม่ได้หายไปด้วย